ที่เริ่มเล่นเซิร์ฟได้เพราะว่าลูกชายลูกชายปั่นจักรยานก็อยากอยากหาไถตามลูกหรือปั่นตามลูกคราวนี้ก็เลยไปถามเพื่อนไอ้นี่มันเรียกอะไรเห็นมันเล่นอยู่ Surf Skate อ๋อเราก็เริ่มหาและซื้อเพื่อมาเล่นลูกด้วยกับเพื่อนด้วยประมาณนี้
เพื่อนซื้อแผ่นมาลองเล่นแผ่นแบบ beginner เลยมาลองเล่นเลยขึ้นลองขึ้นไปลองเล่นก็เฮ้ยก็สนุกดีนะอะไรที่มันแบบท้าทายบนอยู่บนแผ่นอย่างเงี้ยชอบอยู่แล้วก็พยายามเล่นก็ติดใจเริ่มได้มาครับผม
ก็มันต่อเนื่องมาจากช่วงโควิด สิบเก้า นะฮะที่หยุดอยู่บ้านกันเยอะมากก็เลยมีเวลาว่างกันเยอะแล้วก็ประจวบกับที่ Surf Skate มันเข้ามาแพร่หลายในในเมืองไทยพอดีเล่นเล่นกันเพียบเลยก็ดีครับ
Surf Skate คือสเก็ตบอร์ดที่เล่นอยู่บน street แล้วให้ความรู้สึกเหมือนการเล่นเซิร์ฟ
จำลองเซิร์ฟในน้ำแต่ดันมาอยู่บนบกแบบ street คล้ายๆสเก็ตบอร์ดแล้วเอามาผสมกันโดยที่เราสามารถไปเล่นเซิร์ฟบนบกได้ทุกที่ที่ต้องการโดยไม่ต้องไปหาทะเลไม่ต้องไปหาน้ำ
การออกกำลังกายอะไรต่างๆเนี่ยในโรงยิมผมคิดว่ามันน่าเบื่อมันแบบเดินเดินยกลงยก weight อะไรก็มันก็น่าเบื่อครับพอมาเล่นสเก็ตปุ๊บอย่างสเก็ตบอร์ดจ๋าเนี่ยมันจะเล่นยากหน่อยคนจะเข้าไม่ถึงสเก็ตบอร์ดถือแผ่นไปมันเล่นยากต้อง ollie ข้ามแต่ Surf Skate อ่ะผมว่ามันเข้าถึงกับทุกเพศทุกวัยผู้หญิงผู้ชายมีกำลังน้อยมากเล่นได้คนก็เลยหันมาค่อนข้างเล่น Surf Skate กันเยอะ
บางทีเหมือนเราใช้ชีวิตอะเราเหนื่อยพอเราได้มาเล่นได้แบบอยู่บนบอร์ดจริงๆเรารู้สึกว่าเออเราได้ทำอะไรที่เราพุ่งไว้ข้างหน้าแล้วแบบแม่งคือแค่เนี้ยเออไม่ต้องคิดอะไรมากปล่อยมันไปตามแบบตาม feeling ของเราก็โอเคละค่ะ
ผมว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยบางอย่างมันบูมขึ้นมาเหมือนต้นไม้ก็บูมขึ้นมาเอ่อผมเคยช่วงหนึ่งเลี้ยงปลากัดช่วงนั้นก็เอาปลากัดมาขายนะพักหนึ่งก็มาเล่น Surf Skate มันเป็นกีฬาและหนึ่งสรรพคุณอ่ะมันมีมากกว่าผลเสียมันมีทั้งเพื่อนฝูงตัวของ bodyboard เนี่ยมันสวยงามด้วยคนเลยสะสมเป็นการสะสมไปแล้วมาอวดกันบ้างท่านี้ท่านี้แล้วแต่นะแล้วแต่คนเล่นอ่าแล้วก็การออกกำลังกายมากกว่า
ตอนนี้ผมเป็นฟรีแลนซ์อ่า interior design ครับออกแบบตกแต่งภายในครับผมงานของผมเนี่ยมันอยู่หน้าหน้าจอคอมเกือบเกือบตลอดทั้งวันนะฮะแล้วก็พอแบบอยู่หน้าจอคอมมากๆผมเออมันก็เครียดนะฮะเวลางานเราคิดงานไม่ออกหลังจากนั้นเนี่ยเราถือบอร์ดออกจากบ้านไปเล่นอย่างเงี้ยรู้สึกแบบผ่อนคลายรู้สึกแบบโอ้ดีเลยฮะ feel feel ดีมากครับ
ปัจจุบันเนี้ยคือเป็นพนักงานติดกล้องวงจรปิดที่บ้านเปิดบริษัทผมติดกล้องวงจรปิดอ่ะมันก็ท้าทายนะเพราะบางทีผมปีนบันไดปีนขึ้นไปสูงมากเคยตกนั่งร้านสี่ชั้นลงมาอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็ทำเป็นทีมกีฬาเนี่ยผมมันเหมือนเล่นคนเดียวแต่เราบังคับตัวบอร์ดเนี่ยด้วยตัวเราคนเดียวจะไปทางไหนเราไปทางนั้นจะไปทางไหนเราไปทางนั้นล้มก็ล้มลุกเล่นต่อ
แน่นอนอยู่แล้วเป็นสปอร์ตแน่นอนแต่ว่าหลังๆมามันก็จะมีกระแสของความของ marketing เข้ามาเป็นพ่อค้าบ้างเป็นธุรกิจบ้างเป็นโซเชียลบ้าง คิดว่าอย่างนี้แนวนี้ไปทั้งหมดแล้วครับผมน่าจะอยู่สักพักหนึ่ง
มันได้ทั้งโซเชียลทั้งสปอร์ตอยู่ด้วยกันมันเป็น social sport นะผมเรียกงี้
ผมว่ามันเป็นทั้งทั้งทั้งสองอย่างแล้วก็เป็นแฟชั่นด้วยมันมารวมกันได้อย่างอย่างอย่างพอดีมากๆสำหรับผม
มันรวมกันนะ ก็คือเราได้เล่นกีฬาเราได้เจอคน แล้วเดี๋ยวมันก็จะสร้างสังคมของมันขึ้นมาเองอะค่ะ
มันเป็นแฟชั่นไปหมดแล้วแม้กระทั่งรอยสักการเดินทำนู่นทำนี่พ่นกราฟฟิตี้ผมมองเป็นศิลปะไปหมดแล้วครับผม
เดี๋ยวนี้โอ้โหสไตล์เปลี่ยนไปเยอะมาก มันไม่ใช่แบบเราจะไปเล่นซ่องสุมกันเหมือนใต้ทางด่วนอะไรเงี้ย คนเขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันพอมันมารวมตัวกันแล้วดูแบบซ่องสุม ดูไม่น่าไม่น่าดูอะค่ะ
คิดว่าคนน่าจะเปิดโลกกว้างมากขึ้นแล้วไม่น่าจะอยู่ในกรอบที่แบบว่าเอ้ยอย่างนี้คือขี้ยานะเอ้ยอย่างนี้คือแบบนี้นะไม่น่าใช่หรอกครับเพราะว่าเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกหรือ mindset ของคนเรามันมันค่อนข้างกว้างขึ้นครับผมเปิดใจมากขึ้นดีกว่าครับ
วันก่อนยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยเออว่ามันจะอยู่เรานานแค่ไหนมึงว่าจะถึงอีกเอี้ยกลางปีหน้ามันจะจะอยู่กับเราปะวะอีกหน่อยบอร์ดแม่งจะลอยตามเต็มคลองแสนแสบหรือเปล่ายังคิดเลยนะแผ่นลอยน้ำอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่านะตอนนี้จากแต่ก่อนเนี่ยมีแค่ ห้าพัน คนตอนนี้มี แปดหมื่นห้าพัน คนแล้วที่ผมตามมานะมันพุ่งมาเร็วมากในระยะเวลาแค่สองเดือนมั้งผมว่านะคร่าวๆน่าจะปีหน้าก็เริ่มซอฟต์ลงหน่อยแล้วเรื่องราคาบอร์ดด้วยทั้งจำนวนคนน้อยลงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ผมผมผมชอบศิลปะอยู่แล้วเรื่องบุคลิกร่างกายคนเรื่องลายของตัวบอร์ดเองเรื่องของลานสเก็ตที่สามารถมาพ่นกราฟฟิตี้ได้เป็นงาน street ทั้งหมดอันนี้ผมมองว่าเป็นศิลปะแทบทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเลยฮะ
เสน่ห์ของมันอยู่ที่สังคมด้วยมากกว่า เราได้มาเจอคน บางทีแบบปกติเราไม่ได้เจอคนมากมายเยอะแยะขนาดนี้ที่มาอยู่รวมตัวกันแล้วชอบอะไรเหมือนกันจริงๆ พอมันได้มาอยู่ด้วยกันอะพอได้คุยกันแล้วมันแบบคือทุกอย่างมันคลิกไปหมดแล้วเราก็มีความสุขกับตรงนั้น ก็ลองดูค่ะ ทุกอย่างเราควรจะลองดู ไม่ต้องคิดอะไรมากกับมันค่ะ อาจจะเจ็บบ้างล้มบ้าง แต่ก็สนุกจริงๆค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันมันสนุกมากจริงๆอยากให้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ฮะอ่าทำพวกลานสเก็ตขึ้นมาเยอะกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนี้ถ้าจะฝากถึงใจเย็นครับตอนนี้เรื่องเรื่องบอร์ดยืมเพื่อนก่อนก็ได้ไปที่ไหนเชื่อเดี๋ยวคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตอะใจดีทุกคนใจดีจริงๆครับเขาไปทักทักหาเขาบอกว่าพี่สอนผมหน่อยเขาสอนทุกคนแหละครับเขายินดีเสมอเพราะว่าวงการเนี้ยใจดีครับเขา happy เขาเล่นให้สนุกมากกว่า
ถ้าตอนนี้กระแสบอร์ดมันค่อนข้างราคาแรงก็ให้ให้อดทนรอนิดนึงถ้าในเมื่อเราไม่มีกำลังที่จะไปสู้กับคนที่มีกำลังซื้อเยอะๆผมว่ามันเป็น marketing มันเป็นแค่ไวรัลแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วเราก็จะได้เล่นกันอย่างอย่างอย่างสนุกสนานและไม่ต้องกังวลเรื่องของ budget ในมือของเราด้วยครับ